อ้าวคุณยายผมแดงสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
มีมีตำส้มที่ไม่ใส่พริกมีไหม
มีค่ะ มีทั้งพริกทั้งไม่พริกขนมจีนน้ำยามี
ขนมจีนใส่เป็นขนมไทยได้ไหม
มีค่ะ มีทั้งไทย มีทั้งลาวค่ะ
พูดหยอก เดี๋ยวให้ครูทวีวันเอาเอง ผมจะถ่ายเอาไปลงคลิป TikTok
ฝีมือยายวันอร่อยมากค่ะ
ไหนคนไหนยายวันคนไหนครับ
ยายวันส้มตำข้างใน
อ๋อยายวัน
อ้าวนี่ค่ะ เอาละ
เอาไปเอาเลยยายวันมีลีลาตีลังกาด้วยไหมยายวันไม่มีลีลาตีลังกาเหรอเผื่อไฟด้วยเผื่อเขาด้วยเผื่อเขา
เอาเผื่อครูสมชัยด้วยเหรอ
เอาไปขนมจีน
อ้าวอ้าวราดเลยค่ะราดขนมจีน
นี่นี่เอาเนี่ยเอาเนี่ย
แล้วก็มีส้มตำมีผัดหมี่ด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยแบกเองค่อยไปเอานั่นเลย
เออ อ่าครูสมชัย
อ่าเดี๋ยวเอาขนมจีนอย่างเดียว
เดี๋ยวเอาส้มตำด้วย
เอาเลือดไหม
ไม่ผมเอาแต่ขนมจีน
มาเลยค่ะ วันนี้บริการฟรีค่ะ
อาถ่ายไว้ นี่คือสมาคมแม่บ้านดอวอ
ค่ะถูกต้องค่ะ
อันนี้ไม่ค่อย
เออเอาไป
มีนักกีฬาแถวนี้ไหม ระวังเล่นไปเล่นมาแสบตุกนะ กินพริกอะระวัง แสบตุกอะระวัง
ดูเพื่อนผมสิครับ
กิน โอ้โห กินตั้งเยอะละ
อ้าวมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
โอ้โห ส้มตำถาดหนึ่ง
อ้าวเรียกเพื่อนมาเลยลูกเรียกเพื่อนมา มาเลย ไม่พอมารับเพิ่มอีกได้นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่ไง
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยใช่ไหม
ใช่
มีที่นะเฮียสวัสดีค่ะมา
ค่ะ
หวัดดีหวัดดี
บอบอค่ะ
ไปแล้วคุณเดวันไปแล้ว โอเค